ครับอยากได้ประหยัดน้ำมันอยากได้แรงมาเพิ่มนะครับเป็นเขาไหม
จัดทั้งสองหายใจทั้งสองเลยนะครับติดตามมาหลายคลิปเบิ่งมาหลายรีวิวเนาะ
แมนครับ แมนครับ
กันว่าเป็นช่างวินนี่เอาบ่
บ่
บ่ ครับผมสวัสดีครับช่างวินนะครับวันนี้กลับมาอยู่แถว วังน้อยนะครับเลียบคลองนี่กำลังล้างรถกันอยู่เลยนะครับผมวันนี้ก็มาติดกองคันเร่งกับกองด้านล่างนะครับในตัว เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์เพิ่นว่าอ่าคันนี้ก็เป็นลากพ่วงน้ำนะครับผมก็อยากได้กำลังเพิ่มนะครับเพราะว่าแลนงานพัสดุ ร่วมแม่ลูกกับประมาณสามสิบกว่าตันนะครับผมไก่เลยอยากได้กำลังเพิ่มอยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นน้ำคันนี้เจบอกว่า อ่าหูจักช่างวินบอบสัน <laughs> พอดีอ้ายเราเรากะเรากะเคยเคยเห็นผมตอนผมไปติดอยู่แถววัดศรีวารีน้อยนะครับก็เลยอ้าโอเคขันเป็นช่างวินจัดการเลยว่าสันมันว่าผมอ้ายติดตามผมมาจากไหนเนี่ย
จาก Facebook ครับผม
เฟซบุ๊ก
ครับผม
ไอ้ที่ว่ายังเจเจถามมายังก่อน
อ่าเจถามว่าช่างไหน
ครับ
คันเร่งไฟฟ้าดี
ครับผม
ผมเลยบอกว่ากระช่างวินเท่านั้นแล้วครับ
ครับผมอ๋อ <laughs> รถมีอาการแบบใดถึงอยากจะมาใส่ครับ
อ่ามันน่วงครับผมคันเร่งมันน่วง
ครับ
คันเร่งมันเหยียบแล้วมันบ่ไป
อืมอยากได้ประหยัดน้ำมันนะบอ
ครับผมอยากได้ประหยัดน้ำมันอยากได้แรงมาเพิ่มนะครับเป็นเขาไหม
จัดทั้งสองหายใจทั้งสองเลยนะครับแล้วลากพ่วงน้ำลายเนาะ
ครับผม แมนครับ
ใส่ประมาณจักตันเนาะ
ไปประมาณสามสิบตันครับ
รวมแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
โอเคมื้อนี้ก็ติดตามมาติดตามมาหลายคลิปเบิ่งมาหลายรีวิวเนาะ
แมนครับ แมนครับ
กันว่าเป็นช่างวินนี่เอาบ่
บ่
บ่ อ่าคันนี้ก็แล่นมาแล้วประมาณเจ็ดเจ็ดหมื่นห้านะครับทั้งเบิด อ่าเบื้องรอบการใส่งานฟังเสียงนะครับผม เออกำลังมาเต็มเลยคันเร่งไว้กำรถได้กำลังพร้อมนะเพิ่มแรงมาแรงบิดนะครับผมอ่ากล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เป็นกล้อง กล้องด้านล่างนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งให้โหมด auto ทำงานอัตโนมัติเลย มันจะคำนวณตามโหลดของรถนะครับจากรถโหลดรถไลท์ก็จะปรับเบอร์สูงให้นะครับถ้าโหลดลงต่ำแล้วโหลดลอยตัวไปแล้วก็จะปรับลงต่ำๆให้เพื่อจะได้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าด้านล่างบ่จำเป็นบ่จำเป็นต้องแรงตลอดให้โหมด A จัดการให้อัตโนมัติเลยเดี๋ยวมันเพราะฉะนั้นมันถึงได้การประหยัดน้ำมันขึ้นมานะครับผมเปิดปิดซื่อๆนะครับมีวัดแรงดันนะครับ แล้วก็กล้องคันเร่งไฟฟ้านะครับโหมด เอ ไอ รถเปล่านะครับ เอส พี รถหนักนี่แหละครับครับแค่นี้ครับผมสเต็ป StepWin ใส่งานแค่นี้เน้นอัตราเร่งและก็เน้นประหยัดน้ำมันไม่ต้องคิดอะไรครับสร้างไปที่ตั้งเองก็ได้นะครับผม อ่าโอเคใส่งานแค่นี้ถ้าบ่ประหยัดโทรกลับมาเดี๋ยวผมปรับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองปิดกล้องด้านล่าง อ่ามันจะต่างกันนะครับพอเปิดด้านล่างปุ๊บ เห็นปะเสียงต่างกันเลย โอเคครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับดูเบิ้งรีวิวผมก่อนก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับจำซื้อผมได้หาผมเจอแน่นอนครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้า Facebook YouTube TikTok ถ้าอยากเกิดความมั่นใจมากที่สุดก็เบิ้งรีวิวผมก่อนนะครับผมเพราะว่าผมรีวิวไว้ทุกรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นอีซูซุฮีโน่นะครับผมอ่ะก็จะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับ มั่นใจได้แน่นอนติดตั้งชุด StepWin ชุดนี้นะครับไม่มีผิดหวังนะครับ ก็คือดูแลหลังการขายครับมีปัญหาอย่างก็โทรหาผมโดยตรงนะครับผมบ่ทิมลูกค้าแน่นอนครับมั่นใจได้ติดกับผมไปชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับช่างวินคันเร่งไฟฟ้าเดี๋ยวจะไปต่ออีกสองขั้นนะครับแถวหนองแค่นะครับผม สวัสดีครับ